สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมา <coughs> พบกันหลังหวยออกนะครับ งวดนี้ก็ผิดคาดหมายอีกแล้ว <laughs> แต่เรามีพูดอยู่แล้วว่าเราเขียนหกตัวโตๆนะครับ แล้วก็จะต้องมีสี่แจมเข้ามา แต่เพราะความที่ว่าเก้าก็สวยศูนย์ก็สวย เราก็เลยหลงทางไปทางเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ทั้งหมดเลยนะฮะ <coughs> งวดนี้ก็โดนเหมือนกันคือคือโดนกินนะครับนะงวดนี้ไม่ได้ตังค์นะครับก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับแฟนๆนะครับที่ว่า <coughs> ติดตามช่องของเรามานะ งวดนี้นะครับ นะเรามาแก้ตัวกันใหม่นะครับ นะ หวยงวดนี้นะครับไม่รู้สัญจรหรือเปล่านะ รู้แต่ว่าเอาเป็นที่จังหวัดนนทบุรีไปก่อน องศาก็จะผิดเพี้ยนกันนิดหน่อยนะเพราะว่ายังไงยังไงก็อยู่ในประเทศไทยเจ็ดสิบสามจังหวัดเนี่ยนะครับ นะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสามจังหวัดเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยมันก็อยู่ในประเทศไทยนะลองดิจูดและติจูดยังเหมือนเดิมนะครับ มันจะผิดกันที่ตรงองศานิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นหวยงวดนี้ ออกวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นสุดการออกรางวัลก็คือประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ เอาเป็นที่จังหวัดนนทบุรีก่อนนะครับ งวดนี้หวยออกวันศุกร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าปีมะเสงนะครับ อ่ามันก็ยังตรงกับไอ้ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะก็คือว่า <coughs> ไม่ได้เป็นหวัดแต่เป็นภูมิแพ้หลอดลมมันตีบนิดหน่อยนะ เออมีเสียงไอแทรกเข้ามาเล็กน้อยนะครับ นะเป็นเอฟเฟกต์นิดนึง นะดังนั้นแล้วนี่นะครับไอ้หลักหน่วยนี่นะครับที่บอกว่าอยู่ที่ขึ้นแรมเนี่ย มันก็เป็นเลขสามก็ถือว่า เลขสามก็มีบทบาทจากข้อที่สี่นะ คราวนี้นี่นะครับเราก็จะไล่ นะเก้าขั้นตอนให้ฟังนะครับ หวยออกวันศุกร์มีเลขหกนะครับ กำลังพระศุกร์คือยี่สิบเอ็ด หวยออกวันศุกร์ต้นเดือนหวยโบราณบอกว่ามีสามมีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ อาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามีศูนย์มีสี่มีห้านะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้นี่นะให้ผมวิจารณ์นี่นะครับ มีสามตัวหนึ่งมีห้าตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ มีสามมีห้าแน่นอนนะ ส่วนเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองบอกว่าวันศุกร์เนี่ยมีสามมีห้ามีหกเห็นไหม นั้นแล้วนี่นะก็แสดงว่าสาม ห้าเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องมีบทบาทในงวดนี้แน่นอนนะครับ แล้วหวยออกวันศุกร์ข้อสี่หลักร้อยมีห้าเก้า <coughs> หลักสิบมีสามห้าหก หลักหน่วยมีสี่นะครับ นะซึ่งสี่นี่นะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าออกแล้วนะมันก็จะไม่ออกอีกนะครับ นะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูว่า หวยงวดต่อไปวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยหลักหน่วยเนี่ย นะครับ มันเป็นแรมเจ็ดค่ำมันเป็นเลขห้าพอดีเลยก็แสดงว่าตรงกับที่เราคาดเอาไว้ว่าห้ามีบทบาทนะครับ ห้ามีบทบาท ส่วนหวยเดือนสิงหาคมนะข้อห้า หวยเดือนสิงหาคมนี่มีเลขศูนย์ แปด สามนะครับ สามก็ยังมีบทบาทอยู่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่ง <coughs> งวดที่ผ่านมาเลขสามนี่นะมันนะพักมนเสิร์ตนี่นะนานตั้งเกือบปีอะครับนานมากนั้นแล้วสามมันจึงมีบทบาท ข้อหกตารางเลขล็อกนะครับ เขาบอกว่า ถ้าสามมีบทบาท สามจะมีตัวไหนให้ซื้อบ้างก็มีสามศูนย์ สามเจ็ด สามสี่ สามเก้า ซึ่งเก้านี้นะครับที่ผมผมว่าชอบมากเลยที่ที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยสิบหกกรกฎาเนี่ยเราไปเล่นเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สาม มันไม่ออกมันไปออกสองสามสี่เลยสี่สามสอง <laughs> นะครับแล้วก็เลยโดนเลยงวดนี้อดได้เลยนะครับ นะอันนี้ ถ้าเป็นเลขสามก็มีสามศูนย์ สามเจ็ด สามสี่ สามเก้าถ้าเป็นเลขห้า <coughs> ก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม นะห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับ นะ ก็เจ็ดสัตตเลขวันศุกร์หนึ่งเป็นธนังสี่เป็นโภคานะครับ นะก็ถือว่าอาทิตย์เป็นตัวชี้เป้า สี่เป็นลักทวารสังสะก็เป็นตัวชี้เป้านั้นหนึ่งกับสี่ถ้าชี้เป้าตัวไหนตัวนั้นจะมานะครับ ซึ่งถ้าเราชี้บอกว่าในดวงเราเนี่ยนะวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยอาทิตย์พุธองศาใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คืออาทิตย์เนี่ยสิบห้าองศาพุธสิบสี่องศามันจึงกลายเป็นว่าทั้งคู่จะกอดกันทั้งราศีจักรนวางจักรตียางจักรในบ้านเบอร์สาม นั้นสามนี่เต็งจ๋าเลยถ้าใครจะวิ่งก็วิ่งสามได้เลยอันนี้ชัวร์แน่นอนนะครับ นะชัวร์แน่นอน อ่าส่วนข้อแปดทักษามหารูปบอกว่าห้าเป็นเดชเจ็ดเป็นสีหกเป็นมูลละนะครับ นะแล้วก็หกเนี่ยเป็นวันที่หวยออกด้วยนั้นหกก็จึงเป็นบริวารนะถือว่าหกก็ อาจจะแจมมาได้เช่นเดียวกัน แต่โดยธรรมชาติอีกเช่นเดียวกัน สี่ออกแล้วหกออกแล้วออกสองรอบแล้วด้วยไม่น่าจะมาแล้วนะคราวนี้ไม่น่าจะมาอีกแล้วนะครับ นะอาจน่าจะเป็นแค่ตัวชี้เป้านะครับ นั้นแล้วข้อเก้าดวงไทย จากราศีพิจิก <coughs> บ้านเบอร์สามเข้าไปอยู่ราศีธนูบ้านเบอร์ห้า หนึ่งองศาห้าสิบเจ็ดลิบดาตลิตโทเลิกมูละนักกษัตริย์นะครับตลิตโทเลิกถือว่าเป็นบูรณะเลิกนะครับ นะเป็นเลิกแห่งผู้ขอแสดงว่า เลิกชูชกเนี่ยนะไปขออะไรก็จะได้ดังนั้นเราก็ไปสวดมนต์นะขอพรนะครับแล้วก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะ ตนุลักษ์เป็นเลขห้านะครับเห็นไหมนั้นนั้นสามก็มีห้าก็มีละเห็นไหมนะครับ แล้วก็กาลีเป็นเลขเจ็ด ลัคทวรสังสะ ราศีมิถุนเลขสี่กาลีเป็นเลขสามนะ หวยออกวันศุกร์นะครับกาลีเป็นเลขแปด มีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ ไลน์มาบอกว่าอาจารย์สังเกตไหมทุกงวดเลยเนี่ย เลขกาลีของอาจารย์เนี่ยจะมาแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะเอามาเป็นเลขวิ่งได้เลยเนี่ยเขาพิมพ์มาแบบนี้ผมก็เลย กดไลค์กดแชร์ไปให้เขานะครับก็คือ ก็จริงตามนั้นแหละเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันมีแน่ๆแหละงวดที่แล้วว่ามันต้องมีสามแน่ๆ แล้วก็มีหกแต่เราก็ไม่รู้ว่าบนหรือล่างใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่า เรายังจับไม่ถูกเช่นเดียวกันนะ ก็เหมือนกับวาสนาครับนะ เรามีโชคเราก็จะซื้อถูกเองนะครับถ้าเราไม่มีโชคเราก็อาจจะซื้อเฉียดไปเฉียดมานะครับการพนันมันก็คือการเสี่ยงนะ แล้วก็อาทิตย์พุธองศาสนิทใกล้เคียงกันนะครับองศาของอาทิตย์พุธอยู่บ้านเบอร์สามทั้งราศีจักรนวางจักรตียังจักรเนี่ยเอ้ยคือนวางจักรตียังจักรนั้นแล้ว สามเนี่ยนะน่าจะมีบทบาทแล้วก็แปดเนี่ยเป็นกาลีของวันหวยออกนั้นแล้วสามมันเล็งแปดก็น่าจะมีโอกาสที่ว่าแปด แปดก็จะเข้ามาแจมอีกตัวหนึ่งซึ่งตรงกับข้อห้าที่บอกว่ามีศูนย์มีแปดมีสามนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำหวยกระดานในโค้งสุดท้ายนะอ่าดังนั้นแล้ว ก็บอกว่าหวยออกวันศุกร์ยามอาทิตย์อาทิตย์เป็นตัวชี้เป้านั้นหนึ่งสี่ สี่เป็นลัคทวา อาทิตย์ นะเป็นเป็นเป็นตัวชี้เป้าและหวยออก วันศุกร์ยามอาทิตย์ด้วยนั้นหนึ่งสี่นี่มันชี้ไปที่สาม สามเต็งจ๋าแน่นอนในงวดนี้นะครับนะก็รบกวนเวลาเท่านี้เดี๋ยวให้น้องนุชมาแจ้งข่าวดีนะครับหน้าฝนมีโปรโมชั่นขอเชิญน้องนุชหน่อยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีเอฟ ซี นะคะ พบกันอีกแล้วค่ะ
อืม
วันนี้ก็ขอมาแบบไวๆนะคะ มาแจ้งข่าวดีนะคะให้ เอฟ ซี นะคะ การสักคิ้วสักปากของเราเป็นศาสตร์โงเ่เฮงค่ะ ทุกท่านนะคะจะได้ศาสตร์โงเ่เฮงแบบเฮงๆปังๆไปเนาะ กลับไปแล้วก็ไปสวดมนต์นะคะ เพิ่มความขลังให้กับตัวเราเองเนาะ ชีวิตเราจะได้มีสิริมงคลนะคะ ไม่ว่าท่านที่สักคิ้วสักปากสักยันต์หรือว่าทำดวงพิชัยสงครามกับอาจารย์ไปนะคะ แนะนำให้กลับไปสวดมนต์เนาะ เพราะว่าเราจะมีบทสวดมนต์กลับไปให้ท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะรีบทักรีบจองนะคะ โปรโมชั่นหน้าฝนใกล้จะหมดแล้วนะคะ โปรโมชั่นหน้าฝนนะคะมาคู่นะคะ รายการสักคิ้วสักปากนะคะ สักคิ้วแบบ hair stroke จะลดไปเลยนะคะ ท่านละห้าร้อยบาทนะคะ ส่วนโปรแกรม วี ไอ พี นะคะ การฝังสีคิ้วหรือว่าการฝังสีปากบวก การลงหน้าหน้าทอง การลงสันเลขาลิ้นทองกับ Ajarn Kitti Astro นะคะ ถ้ามาคู่นะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ได้รับไปเลยนะคะ ส่วนลดท่านละ ห้าร้อย บาทนะคะ โปรนี้นะคะปังมากๆ เพราะว่าสามารถชวนเพื่อน ชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอานะคะ ใครที่สนใจอยากจะสักคิ้วอยู่แล้ว หรือสักปากอยู่แล้ว หรือติดตามอาจารย์แล้วอยากจะสักยันต์เพื่อเพิ่มความเฮงปังให้ตัวเองนะคะ เพิ่มความเป็นสิริมงคล เวลาเราไปซื้อหวย เวลาเราทำธุรกิจการค้าเราก็จะมีทรัพย์เข้ามานะคะ โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดลาภของเรานะคะ ด้วยยันมหาลาภณชาลีติบวกกับ นะโมพุทธายะนะคะ ยันเนี่ยจะเป็นยันที่ช่วยให้เรามีลาภเข้ามาและไม่มีอะไรมาขัดนะคะ เปิดดวงเปิดชะตาให้ลูกค้านะคะ มีแต่ความเฮงๆปังๆรับแต่ทรัพย์เยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สักไปแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องการเติมไม่เติมนะคะ ต่อให้สีจางไปแล้ว สามารถที่จะ อยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะอาจารย์ เพราะว่าเราได้ทำการลงคาถา เราได้ทำการสักให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ ลูกค้าไปสวดมนต์ ลูกค้าไปแบบเอ่อทำทานก็ได้นะ เพื่อให้แบบเปิดดวงให้เรา อย่าให้มีอะไรมาขัดชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปลาหรือว่าการทำบุญบริจาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ศรัทธาของลูกค้าเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะทักไลน์นะคะที่ขึ้นนะคะ เบอร์นะคะ จะเป็นเบอร์วงเล็บว่าสักคิ้วนะคะ อันนี้เป็นของช่างนะคะ ส่วนของ Ajarn Kitti นะคะ จะวงเล็บว่าดูดวงนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถที่จะกดเพิ่มเพื่อนนะ สองก็คือกดเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็แอดเพิ่มเพื่อนมานะคะ แล้วรบกวนทักสติกเกอร์หนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะคะ เพราะว่าบางทีไลน์เนี่ยอาจจะไม่เด้งหรือว่าอาจจะแอดไม่เข้ากันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าติดปัญหาตรงไหนแนะนำลูกค้านะคะ โทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ตรงนะคะ เพื่อที่จะแอดไลน์ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการส่งรายละเอียดหรือว่าส่งรูปประเมินหรือว่าส่ง location เพื่อให้ลูกค้ามาหาเรานะคะ ก็วันนี้ช่างก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เอ่ออยากให้ลูกค้านะคะ ทักเข้ามาเยอะๆ มารับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ราคาน่ารักน่ารักแถมได้สัตว์โหงวเฮ้งไปด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ยังไม่เคยกดนะครับ ถ้ากดแล้วเนี่ยกดแต่แชร์อย่างเดียวนะครับ
ไม่ต้องกดซ้ำแล้วนะคะ
เออนะกดแชร์กดไลค์พอแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขมาร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกันนะครับสักเปิดโลกเปิดขุมทรัพย์ เปิดบารมีนะ
อืม
จะได้เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ